ดีครับ มื้อนี้มากินข้าวคือเก่าครับผม นะครับผม ตำบักหุ่ง ปลา ผัก ผัดกะเพรา เริ่มต้นที่ผัดกะเพราก่อนนี่แหละนะครับ ฟินครับ กินข้าวก็เต้นได้ ฟิน ฟินแท้ ฟินครับ ฟิน ฟินจังเลย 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 เพีย มานี่ ปลาครับ ปลา ปลาค่อ ค่อฮ้อนๆ ครับ ค่อฮ้อนๆ ปลาค่อฮ้อนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย สี่ห้าตัว เบิ่งไป คุยพี่ก่อน ตำบักหุ่งเนี่ย เฮาขาดบ่ได้นะครับ คุย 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 แล้วก็จั่งซี้ครับ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันนะครับ กินกับบ่าวหนุ่ม ปลา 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 ฟิน ฟินโพด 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 ฟินโพดครับ มากินหลายอย่างเลยมื้อนี้ครับ น้ำหนักขึ้นแท้ๆ ตาย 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 เอาหยังก็ได้ครับ ขอให้มีความสุขครับ ไผสิลดก็ลดครับ ผมบ่ลด ไผสิลดก็ลด แต่ผมบ่ลด ครับ ครับ ปลาแดก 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 น้ำปลาแดก ปลาแดก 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 กินเป็นบ่ครับปลาแดก ทีแรกก็จ้ำ จ้ำ จ้ำก่อน จ้ำ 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 จ้ำก็แซ่บ จ้ำก็แซ่บ ใส่เป็นตัวเลย กัดมือของ ใส่เป็นตัวก็แซ่บ ใส่เป็นตัวก็แซ่บ กินปลาต่อครับ บัดกินปลาต่อ กินปลาต่อครับ ครับ บ่ค่อยปวงส่ง กินปลา ครับ แซ่บครับ ประมาณนี้แหละครับผม มื้อนี้ขอบคุณหลายครับ